มาแล้วพี่น้อง มาแฮงๆ บาดนี้ ทั้งลมทั้งฝนพี่น้องเอ้ย มันข่อยสิล่มหมดแล้ว โอ้ แฮงๆ บาดนี้ ทั้งลมทั้งฝนเลย ตาย มันข่อยสิล่มแล้วพู้น ทั้งลมทั้งฝนเลยพี่น้องเอ้ย ตายคักๆ ตายคักๆ แบบนี้ โอ้ ฝนตกหนัก ฝนตกหนักพี่น้อง ฝนตกหนัก พู้น มันข่อยสิล่มแล้วพู้น แต่ลมแฮงก็แฮงแท้พี่น้องเอ้ย ทั้งลมทั้งฝนมาอีกรอบนี้ ปาดโธ่ แฮงแฮงพี่น้อง ลมก็แฮง มันสิล่มหมดแล้วนี่ ตาย ทั้งลมทั้งฝนมาอีกรอบนี่ แฮงหนักพี่น้องเอ้ย หนักหลาย หนักหลายบาดนี้ ตอนเช้าแดดออก ตอนเช้าแดดก็แดดแต่ ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย ตอนเช้าบักแดดๆ หนึ่งมาบาดนี้ เพราะว่าตกแฮงแท้นี่ ทั้งลมทั้งฝนบาดนี้ ตาย มันข่อยสิล่มหมดแล้ว เซาเด้อ เซาเด้อ เทวดาฟ้าแถนเอ้ย เซาซา พอแล้ว พอแล้ว ตกหลายมื้อแล้ว น้ำสิท่วม ย่านน้ำท่วมบ้านท่วมเมืองเด้อ อีตนประชาชนเด้อ พญาแถนเอ้ย เซาซา โอ้ย ทั้งลมทั้งฝนพี่น้องเอ้ย แฮงก็แฮงจะได้บ่ ทั้งลมทั้งฝน มันข่อย